ตอนนี้อยู่ในแถวแล้วนะครับ คิวที่ยี่สิบนะคะถึงแล้วค่ะ
ผมก่อนนะ ที่ไปอ่ะ ไม่ได้ไปผมไปด้วยตัวเอง แต่โอเคแล้วคือเจอเคยได้แล้วเดี๋ยวไม่มีอะไรผมไม่ได้ซีเรียสเขาหรอก
ไม่ใช่เออลูกเขาให้เขาซื้อแล้ว
เนี่ยน่าจะไปถ่ายรูป
ไหนอยู่ไหน คิวที่เท่าไหร่
ชวนเหรอ ได้ก็ดีเลยอ่ะ เจ้าของร้านอยู่ไหนอะวันนี้
เป็นบรรยากาศการแจกลายเซ็นของคุณทิมพิธานะครับ จบจากตรงนี้นะครับจบจากนี้เสร็จแล้วเนี่ยทางคุณทิมพิธาเนี่ยจะไป เปิดตัวผู้สมัครสสอบจตราดนะครับที่วัดหนองบัวนะครับ ช่วง สิบสี่นาฬิกานะครับถ้าใครว่างก็ไปร่วมชมกิจกรรมเปิดการเปิดตัวได้นะครับ อันนี้ก็เป็นครั้งล่าสุดของคุณทิมนะครับที่เดินทางมาจังหวัดตราดนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย คุณทิมเนี่ยมาจังหวัดตราดหลายครั้งแล้วนะครับ ครั้งนี้น่าจะครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าแล้วนะน่าจะเกินห้าครั้งแล้วนะ
ระหว่างที่ พี่น้องเราทุกคนนะกำลัง ได้ทักทายกับคุณพิธาผมแจ้งตรงนี้อีกนิดเดียวนะครับว่าวันนี้สี่โมงเย็นถึงหกโมงเย็นนะครับสี่โมงนะบ่ายสี่โมงเย็นถึงหกโมงเย็น พิธาผมอาจารย์วิโรจน์ลักขณาอดิศรนะครับแล้วก็ว่าที่ผู้สมัครนะครับนายกอบจตราดนะครับที่วัดหนองบัวก็อยากเชิญชวนพี่น้องอยู่ตรงนี้เราไปพบกันไปต่อกันที่วัดหนองบัวด้วยนะครับเชิญชวนทุกท่านแล้วก็ โอกาสได้เชิญชวนเพื่อนๆของพวกเราทุกคนด้วยนะครับพิธาจะขึ้นเวทีอีกครั้งหนึ่งที่ วัดหนองบัวใกล้ๆบ้านของเราตรงนี้นี่เองนะครับก็ถือโอกาสจะได้มาพูดคุยกับพี่น้องชาวตราดในเรื่องที่เป็นเรื่องชีวิตเรื่องปากท้องของพวกเราต่อไปด้วยนะครับอันนี้ก็แจ้งให้กับทุกท่านด้วยนะครับเรานอกจากจะมีทางคุณพิธาแล้วก็ยังมีทางอาจารย์วิโรจน์ลักขณาอดิศรสสเพชรจาแสงจันทร์นะครับอยู่กับเราตรงนี้แล้วก็อาจจะมีสสในภาคตะวันออกบางส่วนครับที่มาที่วัดหนองบัวในช่วงบ่ายสี่โมงนี้นะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์ตรงนี้ด้วยนะครับจะได้ไปเจอกันต่อเผื่อใครถ่ายรูปไม่ทันนะครับอยากได้ถ่ายรูปเป็นการส่วนตัวมากกว่านี้ก็ตามไปที่วัดหนองบัวได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆนะฮะเจอกันที่วัดหนองบัวต่อครับ
ออกไป
ไปไปไป
ตอนนี้คุณทิมกำลังแจกลายเซ็นอยู่นะครับเพราะว่าเอ่อ ก่อนเดี๋ยวเราจะจบจากตรงนี้ก็จะไป ร่วมกิจกรรมเปิดตัวผู้สมัครนายกอบจตราดนะครับที่วัดหนองบัว ใครไม่ทันตรงนี้ไปตรงนั้นได้นะฮะไปตรงเอ่อ ซีเอ็ด ซีเอ็ด ไม่ได้อยู่ในโลตัสแล้วนะ ซีเอ็ด อยู่หลังตลาดนะครับอยู่ตรงแถวแถวเซเว่นหลังตลาดนะฮะตอนนี้คุณทิมมาแจกลายเซ็นนะครับเป็นลายเซ็นของหนังสือที่คุณทิม เป็นคนเขียนเองนะฮะ แจกลายเซ็นทั้งหมดสี่สิบคิวนะตอนนี้เป็นยี่สิบเอ็ดคิวแล้ว ตอนนี้คนไหนที่ไม่ได้รับแจกเอ่อที่ไม่ได้มาขอลายเซ็นก็มารอมารอกันถ่ายรูปนะ
สวัสดี
จะเอาไกลขนาดนั้นเลย
เขาระกำอ่ะผมจะออกทางวัดไผ่ทองเนี่ยออกทางข้างวัดหนองบัวเนี่ยนะผ่านวัดไผ่ทองไปเนี่ยแล้วก็วิ่งวิ่งไปเนี่ย มีเก็บ
ไม่ถ่ายสสเมืองตราดมาเหรอ เนี่ย
เราไปคุมเวลาเลยดิ อ๋อขอขอบคุณหน่อย
นี่ถ่ายจากวิชาแล้วสสเมืองตราดด้วยถ่ายอ่ะ โอ้ลืมลืมลืมนึกว่าที่ถ่ายลูกหมูได้ไง
เออ
คุณเบญจาก็อยู่นี่
เอาสอนไม่ใจเลยนะ
ไม่ได้นะไม่ได้นะ
เอาสอนบึงตาเลยเนาะไม่ทิ้งกันไม่ทิ้งกัน
เออถ่ายสสเมืองตราดด้วย
แต่วันนี้ให้เวลากับหัวหน้าพรรคตอนตาอยู่ด้วยกันประจำบ่อยๆนะ
สสเบญจาก็มานะคะ
ไปยังได้ยัง
ไอ้ใครคุมเวลาตัวนี้ของ มาเชิญข้างนอกอ่ะ ไอ้เซฟเซฟ เซฟเป็นคนคุมเวลาที่นี่ป่ะโอเคดู
ไปยังของถูกขโมยหมดแล้วล่ะ โอ้ไปถ่ายรูปพิธาแล้ว
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวยังไงให้ ถ้าไม่ทันยังไงไปที่วัดหนองบัวต่อได้เลยนะฮะถ้าไม่ทันวัดหนองบัวต่อ โอเคยินดี โอเคยินดีครับไม่สนว่าเก่งมาจากไหน เดี๋ยวไปวัดหนองบัวด้วยกันนะ เอ้าอยากไปถ้าอยากไปแสดงว่าไม่ได้ไปแน่
อยากไปแสดงว่าไม่ได้ไป
โอเคมาเลย หายกล้าจะเห็นตีนกา
ไอ้เจ้ากางเกงผมอะเกงเกงผมเป้าแตกเลยอายเขา
กางเกงไว้ทีหลัง
มาเย็บกางเกงผมก่อนกางเกงผมเป้าแตกไอ้เออ
ทำไม
ไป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 เนี่ยอุตส่าห์มาได้เช้ามา
เออขอบคุณครับเดี๋ยวไปที่วัดก่อนที่กันเนี่ย ไปที่วัดกันแน่แน่นะ
ไปครับไปวัดหนองบัว สิบหกนาฬิกานะครับเดี๋ยวจบจากนี้ก็จะไปวัดหนองบัวนะฮะ ช่วงเวลา สิบหกนาฬิกานะครับ คุณทิมเดี๋ยวคุณทิมเซ็นเสร็จครบ สี่สิบ คิวก็จะมูฟแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะเตรียมตัวไปที่ วัดหนองบัวต่อนะครับ จบจากตรงนี้คือไปที่วัดหนองบัวนะครับ ไปร่วมเปิดตัวผู้สมัครสสนะเออผู้สมัครนายกอบจนะครับ อืม ตอนนี้คุณทิมอยู่ที่ สิบเอ็ด สาขาตราดนะครับหลังตลาดนะฮะ แจกลายเซ็นหนังสืออยู่นะครับจบจากตรงนี้ก็จะไปที่วัดหนองบัวนะครับช่วงเวลา สิบหกนาฬิกานะครับ
ก็วันหน้าก็ต้องมาซื้อหนังสือเขาบ้างนะไม่ใช่มาซื้อกันตัวเอง นะ
หนังสือรักษาไม่มีเลย อาจารย์นี่แหละ อาจารย์เนี่ย ไปแล้วไปจัดไป แล้วไปวัดอะไรอ่ะ
วันนี้สี่โมง
เออแล้วเดี๋ยว
สี่โมงเดี๋ยวผมมาถึงที่วัด อาจารย์วิโรจน์รออยู่ที่วัดหนองบัว
เอาเลยแค่นั้นผมเสื้อผมว่าซื้อเสื้อสีส้มนะผมไม่เสื้อพักอ่ะ
ใส่เสื้อ
อันนี้ผมเสื้อคาสิโน เสื้อบอลคาสิโน นี่ผู้จัดการ
เป็นคิวก็ต้อง
อ๋ออ๋อ
อ๋อ อ้าวเหรอ
ผู้จัดการผู้จัดการใหญ่เซเว่น
โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะยุติการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับเพราะเดี๋ยวคุณทิมจะแจกลายเซ็นครบหมดแล้วนะสี่สิบ
เอาวันนี้บ๊ายบาย
สี่สิบเล่มนะครับสี่สิบคิวแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะไป
คิวให้แล้ว
ที่วัดหนองบัวนะครับในเวลา สิบหกนาฬิกานะครับ
แล้ววันนี้นะ
ไปเป็นเอ่อไปร่วมกิจกรรมเปิดตัวผู้สมัครนายกอบจตราดนะฮะ
สาจัดคิวให้ ไปวัดหนองบัวนะครับเดี๋ยวไปวัดหนองบัวนะครับ
จบจากนี้แล้วเดี๋ยวเราไปเจอตรงที่วัดหนองบัวอีกรอบนึงนะครับ
วัดหนองบัวสี่โมงนะครับ
ต้องขอบคุณทุกท่านนะที่ร่วมติดตามรับชมนะครับเป็นการไลฟ์สดสั้นๆนะครับให้เห็นถึงบรรยากาศนะครับ ขอบคุณครับ